ไอ้ที่นี่ไม่มองหลังด้วยซ้ำฮัลโหล ไอ้ที่นี่วิ่งปกติใช่ไหมอะทุกคน เย็ดแน่อีกแล้วไอ้สัส และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆแบบสดๆก่อนใครนะครับก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น twitch.tv/znebtv นะครับหรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับผม live stream 2ที่ทุกวันนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม ไอสัตว์ด่านอะไรเนี่ยโอ้โห จบ เอ้าอะไรอ่ะ ไอ้ที่นี่ไม่มองหลังด้วยซ้ำฮัลโหล ขอเลื่อยโดนสักทีหนึ่งวะ คนจีนแม่งมีอยู่สองอย่างไอ้สัตว์ไม่โปก็ไก่ โตโต้คุณซับเดือนที่10ครับผม10เดือนติดต่อกันขอบคุณครับ ไม่ต้องเมมก็ได้ผมมาเสริมขนาดนี้ นี่กูจะบอกให้นะถ้ากูเมมนะมึงไปดูเกมเนิร์ดเมื่อวานอันนั้นน่ะเมม กูเล่นทุกวันนี้กูไม่เคยเมมเลย กูพูดตรงๆนะ <laughs> ถ้ามึงดูช่องกูมึงจะรู้เลยว่ากูเล่นทุกวันนี้กูไม่เคยเมมเลย ถ้าอยากดูเกมเมมไปดูเกมเนิร์ดเมื่อวานนุ่น ไม่ได้วะมันไม่ทันนะทุกคนมันต้องเลี้ยวเลยอะเอา นิดเดียว ใบแผ่นนี้กากไหม ใบแผ่นนี้ยังไม่กากนี่ครับกากแผ่นหน้า ก็อาจจะไม่ถึงกับกากหรอกมั้งแต่ก็แบบ บอกไม่ถูกอ่ะ ก็แบบโดน nerf ลงมาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ถึงกับกากแต่ก็แบบ ประมาณนั้น ไอ้สัตว์นี่อยากเป็นพระเอกไงมึงตายแล้วด้วยเดี๋ยวประเด็นอะ What the ผมว่ามันน่าจะปั่น ผมอยากอันนี้ผมแค่อยากลองนะแบบ เรียกว่าอะไรอะแบบอยากลองเล่นฮิลบิลลี่ให้มันแบบเหมือนใน mobile สักครั้งหนึ่งอะในให้ในคอมแบบเป็นใน mobile สักครั้ง <laughs> ไอ้เหี้ย ผมอยากรู้ feeling มากเลยว่าตอนแบบว่าตอนมันเลี้ยวแบบว่า เลี้ยวเหี้ยๆเป็นยังไง ผมว่าหลายคนก็น่าจะอยากลองนะ แบบแค่อยากลองเฉยๆอะ อยากกินหมูกระทะว่ะทุกคน ไอ้ที่นี่วิ่งปกติใช่ไหมอะทุกคน เย็ดแน่อีกแล้วไอ้สัส เดี๋ยวก่อนมึงไว้ก่อน ไอ้เหี้ย โอ้หนัก ไอ้สัตว์อาการหนักละ โอ้โห เย็ดแม่อะไรวะเนี่ย กูโดนอีกแล้ว ดู speed มัน โอ้ใช่ครับยังไงก็ใช่ 100% เลย ดู speed มันดิ เอาแล้วมึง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  เอาแล้วมึงได้คลิปไหมนี่เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไอ้สัตว์
75 years later.
แล้วตัวกูฆ่าแค่นั้นไอ้สัตว์ ไม่พูดเยอะตัวกูฆ่าไอ้นางโง่ไอ้เหี้ยเล่นบอยอย่างโง่ไอ้สัตว์สว่าไอ้จัดไอ้เหี้ยแค่นั้นกากดีไอ้นาหี แค่นั้น ไอตัวที่ผมบอกโอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ผมว่าผมดูดีนะผมเห็นมันโดนแบนมาตั้ง 1,800 วันแล้วไอ้สัตว์เพื่อนน้อยๆอย่างเงี้ยโปรไฟล์แบบปิดอย่างงี้ไอ้เหี้ย โง่ดีไอ้เหี้ยกูด่าภาษาไทยด้วยโง่ดี ไอ้นาหี ด่าด้วยภาษาไทยไม่สนใจ <laughs>